ลุย นะครับ โรสะสมไม่มีแน่นอนครับ0โร เนี่ย มาครับผม ได้เวลาครับ10โรแรกเปิดไปตึงๆครับขอเลย10โรมานะครับผมจะรักคุณที่สุดเลย มา ทอง มันยากจริงๆ ก็ ต่อไปครับผม20โรครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เอาโตร30ครับผม ขอเร็ว ขอเร็วหน่อย ท้อง จะหมดแล้วอะ40ครับ มันได้50กว่าโลเองอะ ไม่มา ต่อไป50ครับ โอ้โห พอมีการันตีอะดูดิชีวิต ต่อไป60ครับผม ปึ๊ด โอ้โหอาวุธไม่มีหวังเลย เฮ้ย มาก่อนซอพิตตี้ ลุ้นแค่ว่าจะมาตอนไหน55โอ้56โร
自分を
เยี่ยมยอดครับมีการันตีอันนี้มีการันตี
始まりと
56 โรครับ
終わりを迎え、
เนี่ย luno ครับอันนี้มีการันตีนะ
未来を変える
แล้วก็
その瞬間まで。
ชอบเป็นการส่วนตัว ตัวละครโคตรสวยแล้วผมชอบตัวละครที่ผูก twin tail ด้วยก็คือไอ้มัดแกะสองข้างเนี่ยผมแพ้มาก ผมแพ้ตัวละครประเภทนี้มากครับพวกตัวละครในอนิเมะอะไรก็ช่างอ่ะคือ twin tail นี่คือแบบ กระชากใจ BBJ ได้จัดเลยอ่ะเราจะเอาตรงนั้น ดวงดีครับ ประตูแห่งความ ดวงอาทิตย์สาดส่อง นี่แล้วก็ต้องทำดวงอาทิตย์ให้แบบว่าอยู่ขอบจอพอดีด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีโรสะสมได้20โรนะครับต่อไปโรที่30ครับไป โอ้ยังม่วงอยู่ โอ้ยน้องยาฮู30แล้วนะ ต่อไป40ครับ ชึบมา โอ้ยอย่างม่วงขอไม่หลุดเลทพอเพราะว่าไม่มีการันตี ต่อไป50ครับ โอ้ย ส่วนมากมันจะชอบออกประมาณ50ไง ก็ลุ้นเลย ต่อไป60ครับ ขอแค่แสงสีทอง โอ้โห60ก็ยังไม่มา ต่อไปมัน70เลยเนาะ มันน่าจะมาแล้วแหละ ไปครับ โอ้ โห เกิน70 Oh my god My god
Okay.
แม่งเกิน70 โอ้ my god 75นะครับผม ต้องมาแล้วแหละ เออ และ ลู
欲をなくせば心は自然と静まる。心が静まれば
ลู โน
人は自然と悟りを開く。
เอ้ย โอ้ ธาตุลมเหมือนกันแหละ เข้าใจ โอ้ ลึกด้วยแล้ว โอ้โห ไปต่อ คืออาวุธตัดไปเลยนะครับ อาวุธที่ตัดไปเลยไม่น่าจะได้ใช้แล้ว โรที่10ครับ มาเลยไหม10โลมาเลย จะได้จบๆไป โอ้โห ไม่มีทางเลย 20ครับ โอ้โห ผมลุ้นแต่ว่าเร็วอย่างเดียวเลย ขอให้มีเพชรเหลือบ้างอะ30ครับ โอ้ย โอ้โห มันจะเอาเพชรเราให้หมดเลยเนี่ย40นะครับ 50ครับ ก็ยังง่วงอยู่ 60ครับ ขอเถอะ ให้ผมเหลือเพชร ให้ผมเหลือเพชรหน่อย ไม่กะให้ผมเหลือเพชรดองคลังเลย โอ้โห แล้ว โอ้โห ผมกดทีละ10เลยนะ 70ครับ อย่าม่วงนะ แต่ไม่ค่อยดีใจเลย 61ครับผม 67 68 โรครับ
自分
ไม่มีความดีจงดีใจอะไรเลย รู้สึกว่ามันเกลือเกินไปแล้ว
その瞬間まで。
<gasps>
Okay.
นี่เรายังเชื่อมั่นในตรงนี้คุณจำได้ไหมตอนผมสุ่มออกาต้า ดวงอาทิตย์สาดส่องตรงนี้ของน้องต่อมีสะสมอยู่1 2 3 4 4โรไปครับผม โรที่14ครับ ชึบครับ โอ้ โรที่24ครับ มา โอ้ยยังไม่ทอง44ครับเลขสวยมาเลย โอ้ไม่ทองว่ะ โอ้โห สามม่วงฮะ ต่อไปเป็น54นะครับ ไม่มาเลยหมดแล้วอะ64ครับ 74ครับ เฮ้ย77ครับอันนี้คือใกล้80เกิน โอ้ยไอ้เหี้ยเกลือจริงๆด้วย77โล โอ้เกลืออันนี้เกลือแล้ว นับไม่ผิดแล้วนึกว่านับเกิน10โล
ถ้าเพื่อนๆชอบใจ อย่าลืมกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไลฟ์สดทุกๆวันทาง YouTube BBJ GamingPro กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ อย่าลืมเจอกันครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.